อ่ะศิลาก่อนนะพี่น้องได้เวลาแล้ว <laughs> แห่งบ่อยากเมื่อค่ะมันแห่งได้เวลาแล้วผู้ใดบอกนาฬิกามันยางไปหอด <laughs> บ่อยากเมื่อจักเม็ด เอาไว้โอกาสหน้าเนาะค่ะเนาะ จังค่อยมาพอกันอีกคือเก่าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ได้ เวลา สมควรแล้วแนวใด ทุกสิ่งอย่าง การแสดงหอดวางถึงเวลาครบถ้วนจวนสิจอ มอ เมือง ลาก่อนเด้อลุงป้าสถาใหญ่ผู้ใจใส สิได้ไปคนทางโอ้ ย ห่างกัน นคงกำ และคิดน้ำเด คิดน้ำแฟนขนางหน่อยผู้คอยชมแต่หัวคำ นางฟังลำจนตลอดหัวท้ายหญิงชายนั้นผู้สู่คน ลาก่อนเด้อสถาใหญ่ผู้เริ่มต้นได้สร้างก่อนกองบุญ เป็นพระคุณสินน้ำใจ ได้แจกทานเด้อในวันนี้ และขันว่ามีงานหน้าจังหาลานมาลำซอยลาทั้งกล้วยและอ้อยเครื่องบริขารเจ้าสู่ แนว และลาทั้งแนวขันลากบ้านลาเฮือนซานเจ้าภาพอยู่ลา ทั้งปู่ย่าเท่าเจ้าเปิงบ้านว่าทินทานเฮ้ย และลาทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ซอยพ่อรอสอ และลาทั้งออนบตอปพรอสมสุโข นั้น ลากำนันตำบลบ้านกรรมการทุกฝ่ายลาทั้งนายยายน้อยผู้คอยเฝ้าให้อุ่นใจเดโน ลามาลาดวงดอกไม้ได้หอมกลิ่นในกองทาง ลา พ่อครัวแม่ครัวทำอาหารครัวสู่คน โอ้ยน้องลา เจ้า ละเมื่อก่อนเด้อแม่ใหญ่เท่า ละเมื่อก่อนเด้อพ่อใหญ่เท่าเฝ้ากองมวนสิได้ ห่าง จากพ่อแม่พี่น้องคืนบ้านว่าทินฐานเดนอง หินด่านคำคือบอนบ้านที่ทางดำถนนใหญ่ ขึ้นตำบลโพไซ อำเภอโพไซอยู่บ่ไกล ดอกเด้อท่าน สำนักงานหนังตั้งประโมไทยนั้นเป็นกลุ่มซุ้มแสดงเพิ่นแต่งไว้เขียนกลอนให้คู่สู่ คน อาจารย์วิสุทธิ์แสงแดงผู้เขียนคนบรรยายเรื่องมาเป็นกลอน ล่าไล่อาวรณ์บอลแสดงในคืนนี้ และคอยสุขีมันเมื่อสุคนเข้ามาห่วม ร่วมทำบุญซอยเจ้าให้โอ้โอ้ ยเจริญขึ้น แม่นกว่าเดิมโอ้โอ้ โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง โอ้ยลันนา อากราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ
มาบัดนี้ทุกสิ่งอย่างมันก็เสียเรียบร้อยสิ้นสัววสานฟังนิทานละมากะส่วนลาลงจอย อาวสานลงเพียงนี้ศิลาเมื่อเรือสากร จานวิสุทธิ์แสงแดงผู้เขียนกลอนทรงให้แก้วเคยได้อ่านทวน ส่วนมาในครั้งนี้ศิลาทานผู้มาฟัง จงสุขขังสุขีคอยอยู่ดีเด้อทาน แก้วศิลาเมื่อบ้านหินด่านคำกำบานอยู่ พอศรัทธาภูมิไปว่าจางขึ้นนี่สีห่างนี้ ลาทั้งน้องและพี่พ่อแม่เรือว่าทั้งหลวงตาเจ้าหัวน้ำพามเน้นตัวน้อย ให้มาฟังลำข่อยบาดกลับเมื่อคิดทำแน่เด้อคิดเห็นคำแก้วลำคิดน้ำสังวาเล่นเวทีหานควงสนาม คืนนี้เบิดทอนี้โอ้ย โอ้โหรอบที่ไม่จะเห็นกัน ลาเรือคนฟังคนฟัง อังออยู่ทั้งไต เพื่อมีการงานแก้วสิมาล่ำให้ต่างทำบุญอีกครั้งใหม่ ลาคนเหลือพ่อใหญ่ ลาคนเหลือแม่ใหญ่ผู้ทำบุญก็สร้างแก้วลาแล้วให้อยู่ดี10,000 ปีก็อย่ามีกำตอง20,000 ปีก็อย่ามีเว้นจองเด้อพอเด้อ ให้สุขขังพลังอายุยืนนอดเท่าเด้อเจ้าผู้แต่งทานบุญสมภารจบเพียงนี้ขอลาที่แก้วเอิญสั่ง โอ้ยนอใจแก้วห่วงผู้มาฟังทั้งศรัทธาพ้นไปว่าจางทางนี้ก็ทอกันครบสัญญาแล้วพวกท่านแก้วต้องอวยขึ้นเมื่อบ้านหินดานเป็นภูมิฐานในจื้อจำเอาไว้ไปหินดานทางพุ่นอย่าลืมไปเยี่ยมแก้วแนง ลาก่อนเด้อคุณพ่อ ลาก่อนเด้อคุณแม่ขอลาลงนอแค่นี้ ขอลาแล้ว ให้อยู่ดี สาธุ โอ้ โอ้ ยละนา